สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ ให้กับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อันไหนแน่เลยอาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ เป็นดวงรวมๆนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ส่วนใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ หรือถ้าแบ่งตามแบบอื่นแล้วมันตรงเอาตามนั้นได้นะคะ เพราะตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ พลังงานความรักของชาวธาตุไฟที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ A blessing on a battle that cannot be avoided โอ้โห ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ เหมือนกับไพ่กำลังบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ สถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นะคะ หรือเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้เลยนะคะ มีเพียงแต่ว่าคุณจะต้องสู้ คุณจะต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ A blessing for a fresh start ว้าว พลังงานดีนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีเรื่องราวของจุดเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นมาได้แล้วนะคะ มีปาฏิหาริย์ดีๆที่กำลังจะเข้ามาทำให้ความรักของชาวธาตุไฟที่สัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ หรือเริ่มต้นเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกันนะคะ โอ้ พลังงานขึ้นมาดีนะ ใบต่อมานะคะ Summoning Power นะคะ Instinct Intellect แล้วก็ Control โอ้โห อาจารย์ว่าในความรักครั้งเนี้ย มันเป็นไปตามความรู้สึกนะคะ ตามสัญชาตญาณของคุณเลยนะคะ อยู่ใกล้เขาแล้วสัมผัส พิเศษอะไรต่างๆนะคะ หรือความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ย มันเป็นไปแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของ มันมีความสุขในเรื่องของเพศรสอะไรต่างๆ ที่คุณก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรือไม่เคยรู้สึกกับใครแบบไหนมาก่อนก็ได้นะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกินห้ามใจมากๆนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณที่เข้ามาด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ intellect แล้วก็ control นั่นแสดงว่า ชาวธาตุไฟคุณก็พยายามที่จะตั้งสติมีสตินะคะ ในการที่จะค่อยๆแก้ไขปัญหาความรักครั้งนี้นะคะ ด้วยสติปัญญาด้วยเหตุผลนะคะ ด้วยความถูกต้องในสิ่งที่ คุณจะสามารถทำได้นะ อืม ทำไมถึงควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะคุณคือ Twin Flames นะคะ พลังงานของ จิตวิญญาณดวงเดียวกันที่ถูกแบ่งออกเป็นสองนะคะ เราได้มาพบเจอกันได้มาครองคู่กันนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องผ่านเรื่องราวของบททดสอบปัญหาอุปสรรคในความรักนะคะ ถ้าเป็นซีรีส์จีนความรักครั้งนี้อาจจะต้องผ่านด่านเคราะห์นะคะ อืม คุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นคนที่ใช่อ่ะนะคะ เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ เป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณที่ได้ตามหากันจนเจอนะคะ มาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ Soul Partner นะคะ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณของกันและกันมากๆนะคะ หรือบางทีมันมีความรู้สึกอะไรที่มันตรงกันแบบไม่น่าเชื่อนะคะ คุณอาจจะรู้สึกป่วยนะคะ ปวดหัวเขาก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกไม่สบายตรงนี้ของคุณนะคะ รีบทักมาด้วยความห่วงใยก็ได้นะ อืม eternal connection นะคะ เหมือนกับมันเป็นพลังงานของการเชื่อมต่อกันนะคะ เมื่อคุณได้พบเจอกันแล้วอ่ะ มันไม่อยากที่จะแยกจากกันไปไหนแล้วนะคะ มันผูกพันลึกซึ้งนะคะ มันเป็นอะไรที่ เหนือกว่าความสัมพันธ์อื่นๆที่คุณอาจจะเคยได้พบเจอมานะคะ อืม โอ้ เมื่อ เมื่อจิตวิญญาณของคุณมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย มันไม่สามารถที่ถูกพรากออกจากกันได้นะคะ มันเลยเป็นอะไรที่ทำให้ความรักครั้งเนี้ยมันแข็งแกร่ง มันมีพลังมากๆนะคะ ที่จะต่อสู้ด้วยกันเพื่อให้ความรักเนี่ยมัน สามารถที่จะสมหวังได้นะ เป็นพลังงานแบบนี้นะ แต่ว่าน่าจะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วนะคะ พลังงานความรักของชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ มีไพ่ของ โอ้ มาแบบ สวยๆหล่อๆนะคะ ราชินีไม้เท้านะ หรือราชาไม้เท้าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ชาวธาตุไฟน่าจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ มีพลังของความมุ่งมั่นนะคะ ความตั้งใจในการที่จะสร้างชีวิตให้ดีนะคะ หรือบางทีคุณเป็นคนที่แบบบทที่จะทำอะไรนี่ทำสุดจริงๆนะคะ ไปให้สุดจริงๆนะคะ ถ้าครั้งนี้คุณรักเขาแล้วคุณก็จะไปให้สุดเช่นกันนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ มีไพ่ของแปดดาบ แสดงว่าในการมาพบกันของคุณกับเขานะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อเลยก็ได้นะคะ ในการที่ได้มาเจอกันนะ แต่พอมาเจอกันแล้วเหมือนกับ แปดดาบคุณอาจจะรู้สึกว่ามันควบคุมตัวเอง ควบคุมความรู้สึกอะไรไม่ได้เลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่คุณเหมือนกับไม่เคยมีมาก่อนก็ได้นะ หรือ ก่อนหน้านี้คุณเป็นราชาราชินีไม้เท้าคุณควบคุมตัวเองได้ แต่พอมาเจอเรื่องความรักตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนทางตัน มันเป็นหนทางที่มืดบอด แต่คุณก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆนะคะ ในการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ โอ้ว้าว มันเป็น twin flame กันจริงๆนะ เพราะว่าคุณได้ราชาไม้เท้ากับราชินีไม้เท้านะคะ เพียงแต่ว่าแปดดาบนะคะ แปดดาบที่คั่นกลางระหว่างคุณกับคนรักอยู่เนี่ย มันทำให้สถานการณ์ความรักของคุณน่ะมันแบบ แบบมันถูกทำให้มืดมนนะคะ ทำให้ไม่เห็นทางไปหรือเปล่านะคะ โอ้ยมันมีเมฆหมอกมาบดบังความรักระหว่างคุณกับเขานะ อาจจะทำให้ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ น่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เข้ามาเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าเจ้า แปดดาบตรงเนี้ยมันจะหมายถึงอะไรได้บ้างนะคะ ขอขยายแปดดาบหน่อย แปดดาบมีไพ่ของราชาดาบนะคะ อาจจะเป็นอีกคนนึงนะคะ มือที่สามที่เหมือนกับ ขัดขวางนะคะ ป้องกันไม่ให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันสมหวังได้นะคะ หรือตรงนี้คุณเจอกันในตอนที่คุณหรือเขามีใครอยู่แล้วนะคะ ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ก็เลยอาจจะ กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องตกไปเป็นมือที่สามนะคะ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญ อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ โอ้โห มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับสุดยอดนะคะ เหมือนกับ จะนัดเจอกัน จะนัดอะไรกันนะคะ มันดูมีความกระวนกระวาย มีความกังวลนะคะ อาจจะกลัวเหมือนกับว่าความลับจะถูกเปิดเผยหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แสดงว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ต้องห้าม เป็นความรักที่ถูกขัดขวางจริงๆนะคะ แต่คุณเหมือนกับ ทรมานมากนะ ที่อยู่ในความรู้สึกแบบนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ ดูกันต่อนะ มีไพ่ของเก้าเหรียญค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่วางตัวดีนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนโสดนะคะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นคนโสดแล้ว โสดแบบหล่อๆสวยๆ หรืออาจจะโสดมานานแล้วนะคะ บางทีอาจจะดูเหมือนกับมีความหยิ่งๆในศักดิ์ศรีนะ แต่ว่าเป็นคนโสดที่ ดูแลชีวิตตัวเองได้ดีมากๆก็ได้นะคะ มีความร่ำรวย มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เหมือนกับเขาเรียกเป็นอะไรอะ คนโสดที่หล่อสวยรวยเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้นะ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญค่ะ คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆก็ได้นะ ความเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ หรือบางคู่เนี่ย มันสะสมความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ หรือมันอยู่ใกล้ชิดกันน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนอารมณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมสิ มีไพ่ห้าไม้เท้านะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคค่อนข้างมากนะ อาจจะเหมือนกับมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ก็ได้ มีคนที่พยายามห้ามไว้ มีคนที่พยายามกีดกันความรักของคุณมากๆเลยนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ แล้วก็เป็นพลังงานของ ราชินีดาบค่ะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ อืม ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะมีอุปสรรคยังไงก็ตามนะ แต่เหมือนกับว่า ต่างฝ่ายอ่ะต่างไม่ยอมถอยนะคะ อาจจะดูเหมือนกับ พอมีอุปสรรคก็อาจจะต้องนิ่ง อาจจะต้องเงียบนะคะ แต่เหมือนกับว่ายังไงก็ ยังคงส่งเรื่องราวดีๆ ข้อความดีๆนะคะ support ดูแลกันและกันมาตลอดนะคะ เป็นไพ่ของ Strength โอ้โห แสดงว่ายังไงคุณก็ไม่ถอดใจนะชาวธาตุไฟนะคะ ยังไงคุณก็ขอไปต่อความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ว่า อุปสรรคเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสสักแค่ไหนนะคะ หรือคุณสองคนจับมือกันแน่นมากๆเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะมีใครมาทำให้คุณสองคนปล่อยมือออกจากกันได้นะคะ The Fool นะคะ หรือว่าในช่วงเวลาของเดือน มิถุนายนนี้นะคะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สู้มานะคะ จนสามารถเคลียร์สถานะของตัวเองได้นะคะ อืม ถ้าเกิดมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดค้างในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเหมือนกับ The Fool โสดแล้วเป็นอิสระแล้วนะคะ พร้อมมาดูแลนะคะ พร้อมมาทำตามคำมั่นสัญญาที่จะได้มาอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะคะ อืม อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ บทสรุปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟค่ะ เป็นพลังงานของอัศวินไม้เท้านะคะ โอ้ สิบถ้วยค่ะ มีไพ่ของ Empress นะคะ ว้าว เป็นไพ่ของ Justice นะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ บทสรุปความรักของ ชาวธาตุไฟนะคะ เหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสองคนเนี่ยคาดหวังเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ชัดเจน การสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ พลังงานของสิบถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะ หรือถ้าคุณเป็นความรักทางไกลนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลก็ได้นะคะ ขี่ม้าเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ มาเพื่อมารับคุณไปอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ มาเพื่อมา สร้างครอบครัวกับคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่า The Fool เป็นอิสระมาแล้วนะคะ พร้อมเดินทางมาเพื่อสิบถ้วยเพื่อสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาแล้วนะคะ อืม หรือว่าเขาพร้อมแล้วนะ Empress หรือ Emperor นะคะ พร้อมมาเป็นราชาราชินีของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ อืม พอมั่นหมายนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ justice นะคะ อะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หรือพอมาช่วยเหลือคุณนะคะ ในการที่จะมีวีซ่าคู่มั่น วีซ่าแต่งงานอะไรบางอย่างนะคะ และ justice ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากๆนะคะ แสดงว่าความรักของชาวธาตุไฟที่มุ่งมั่นฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาตลอดนะคะ กับ Twin Flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ยกำลังจะได้สมหวังแล้วนะคะกำลังจะได้เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยนะคะ หรือว่าถูกต้องตามกฎหมายกันแล้วนะคะ โอ้ พลังงานดีนะคะ ทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าฝั่งของเขาเนี่ยคิดแล้วก็รู้สึกอะไรหรืออยากทำอะไรเพื่อคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ ว้าว เขาอยากให้ตัวเขาอะนะคะ มีอิสระนะคะ หรือโสดนะคะ เพื่อที่จะได้มาสานความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณนะคะ หรือเขาเคยรับปากคุณไว้นะคะ เขากำลังจะทำตามคำมั่นสัญญาได้สำเร็จแล้วนะ The Fool เป็นอิสระแล้วนะคะ มีไพ่ของแปดถ้วย โอ้ หรือว่าเขาอาจจะอยากขาดนะคะ เดินออกมาจากสถานการณ์ความรักที่เหนี่ยวรั้งเขาไว้นะคะ The Fool นะคะ โอ้ The Fool แปดถ้วยพลังงานดีนะ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ เป็นไพ่ของราชินีดาบนะ หน้าตาจะแบบแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> ไพ่ชุดนี้ ดูแล้วก็งงๆนะ เหมือนดูไอ้อะไรอะ Star Wars <laughs> ตัวแปลกๆนะคะ อืม เหมือนเขายืนยันนะคะ เขารับปากอะไรคุณไว้เหมือนกับเขาทำให้คุณได้นะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่เหมือนกับอาจจะพูดจริงทำจริงนะคะ เป็นคนที่มีความแบบ เอ่อ พูดคำไหนคำนั้นก็ได้นะ ความเป็นราชาราชินีดาบนะคะ เป็นคนที่แบบสู้ชีวิตมากๆนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะลุยไปด้วยกันจะสู้ต่อกันไปกับคุณนะคะ มีไพ่ของ Hermit นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับเขานะ ไพ่ของ Hermit นะคะ หรือว่าในชีวิตของเขาอะ เขาอยากหาคู่ที่เป็นคู่ที่ช่วยเขาพัฒนาในเรื่องของความมีความสุขความสงบในชีวิตนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเขาก็ได้นะ ความเป็นไพ่ฤาษีนะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับเขานะคะอะไรเอ่ย แต่ว่าเดินทางมาแล้วนะ Chariot นะคะ ขี่ม้ามาแล้ว นั่งเครื่องมาแล้วหรือเปล่านะคะ มาบอกข่าวดีมาเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่านะคะ หรือพร้อมมามั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ น่าจะมีการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะ หรือเป็นความรักที่เป็นทางไกลนะคะ จะมีข่าวดี โอ้ว้าว คือมันเลิศมากนะ พลังงานของ The Sun นะคะ Chariot กับ The Sun นะไพ่อัศวินนะคะ เดินทางมาเพื่อที่จะมาแจ้งข่าวดีมามั่นหมายแต่งงานมาสร้างธุรกิจมาสร้างครอบครัวกับคุณหรือเปล่านะคะ หรืออยากที่จะแต่งงานมีลูกกับคุณแล้วนะคะ พลังงานของ The Sun นี่ขึ้นมานะคะ โอ้พลังงานดีมากนะ เดี๋ยวขอดูแสดงว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่บุญบารมีของเขาจริงๆนะคะ พลังงานของ The Sun นะคะ หรือว่าคุณกับเขาอะช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนชีวิต ของทั้งคุณทั้งเขามันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณคือความรักครั้งสุดท้ายระหว่าง ของเขาก็ได้นะคะ เพราะนั้นระหว่างคุณกับเขาอะนั่นก็คือเหมือนกับ เกิดมาเพื่อเป็นคู่กันจริงๆนะคะ เราเป็นคู่ที่ช่วยเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันมากๆก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเจอความรักที่มัน มันแย่มันโหดร้ายมาก่อนนะคะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขาจริงๆนะคะ ที่เขาพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันกับชีวิตที่สดใสร่วมกันกับคุณนะคะ The Sun นะ ขอดูฝั่งของคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ มันตอนแรกคุณแอบกลัวแอบกังวลนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แสดงว่าบางทีเครียดมาก คิดมากนอนไม่หลับนะคะ ผายผอมหรือเปล่า Magician นะคะ แต่เขาเป็นคนที่ Magician เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ คุณอาจจะเชื่อมั่นในตัวเขา ในแผนการของเขา ในเป้าหมายที่เขาคุณได้วางร่วมกันเอาไว้นะคะ เป็นอัศวินดาบค่ะ หรือคุณรอให้เขาทำตามคำสัญญาก็ได้นะ สิบ โอ้ รอให้เขาตัดจบนะ สิบดาบนะคะ ตัดจบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะ หรือไพ่สลับตัวตนกันนะคะ เขารอให้คุณตัดจบกับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ สิบดาบจบได้แล้วนะคะ เอ่อ พลังงานของอัศวินไม้เท้า ขี่แมวด้วยนะคะ น่ารักมาก แสดงว่าตอนนี้ความรักของคุณกำลังก้าวหน้าไปแล้วนะคะ เดินหน้าต่อไปได้แล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ มีไพ่ของสเตรนนะคะ แสดงว่าคุณก็ยืนหยัดเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับอดทนรอคอยมานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ บางคู่อาจจะเหมือนกับเป็นความรักที่ดูแบบมาราธอนมากๆ <laughs> นะคะ สู้เพื่อกันและกันมานานแล้วจนจะได้สมหวังแล้วนะคะ ว้าว เป็นไพ่ของ ของ The Moon นะคะ เป็น The Moon นะคะ สิบแปด นะคะ บางคนเสียน้ำตากับความรักครั้งนี้มาเยอะมากๆนะคะ โอ้ แต่ในที่สุดความรักก็นำทางคุณแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟดูสิ Lovers ขึ้นมาแล้วนะคะ ผ่านพ้นเมฆหมอกแห่งความรักจริงๆนะ The Moon นะคะ ผ่านพ้นค่ำคืนอันมืดมิดแล้วนะคะ มา ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วหรือเปล่านะคะ แสดงว่าความรักของคุณตอนนี้ Lovers ขึ้นมาแล้วกำลังมีความสุขสมหวังนะคะ มีความชัดเจนนะคะ มีไพ่ของห้าไม้เท้านะคะ ขออีกหนึ่งใบ แล้วก็มีไพ่ของ เดวิลนะคะ ผ่านพ้นแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมาได้ หรือผ่านพ้นในเรื่องของความเป็นมือที่สามอะไรบางอย่างมาได้แล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณติดขัดมานานนะ ความรักนำทางแล้วนะคะ จะได้สมหวังแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ แสดงว่าเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟเนี่ย มันอาจจะ ดำเนินมาถึงจุดหมายปลายทางของคุณแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็เหนื่อยยากมากๆนะคะ กว่าที่จะได้สมหวังตรงนี้นะคะ ก็ถนอมความรักของคุณต่อไปนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ใครที่ใกล้จะสมหวังแล้วก็ขอให้ได้สมหวังเร็วๆนะคะ หรือสมหวังในเดือนมิถุนายนนี้เลยนะคะ ส่งกำลังใจไปให้แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ